สวัสดีค่ะ ทำงานเพิ่งเสร็จค่ะทุกคน ถ้าสามีมารับ สภาพหน้าดูไม่ได้เลยนะคะทุกคน โอ้ย เบิ่งแหน่ ผมก็หงอกเต็มหัว อากาศหนาวมากเลยค่ะ มื้อเช้ามีหิมะตก เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอก นู่นคนย่าง คนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ หุงข้าวค่ะทุกคน สามีเพิ่นจะเฮ็ดอิหยังผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เพิ่นอยากให้ Wilaiguy หุงข้าวให้ Wilaiguy ก็เลยหุงข้าวให้เพิ่น บอกเพิ่นว่าเจ้าต้องฝึกหุงข้าวเองแล้วนะ ก็เลยเว้าหยอกๆเพิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy สะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้อากาศหนาวอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนเช้าหิมะตก โอ้ ตอนใดจะผ่านไปเนาะ ที่จริง Wilaiguy เป็นคนที่ชอบหิมะมากนะคะ แต่ว่า Wilaiguy ก็อยากให้อากาศอุ่นไวๆ Wilaiguy สิได้ลงผัก สิได้ปลูกผัก ลืมไปเลย เดี๋ยวว่าจะลงผักก็บ่ทันได้ลงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะบ่ทันหนาวอีก เพราะว่าช่วงหน้าร้อนถ้าเฮาบ่เพาะตอนนี้ มันก็จะใหญ่บ่ทัน แล้วก็จะมาเพาะทีหลังก็สิบ่ทันกินจั่งซี้นะคะ ก็เลยต้องฟ้าว ที่จริงแล้ว Wilaiguy จะเพาะกะเพราในเดือน 2 นะคะ บ่แม่นเดือน 3 ถ้าเดือน 3 นี่เฮาก็จะบ่ทันกิน ก็เลยต้องเพาะตั้งแต่เดือน 2 แต่ว่าอากาศยังหนาวแฮงหลาย ปกติละบ้าน Wilaiguy จะอุ่นอยู่ตลอด แต่ว่าน้ำมันแพงหลายในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่น้ำมันเริ่มแพงขึ้น ก็เลยบ่เปิดเฮ็ดหลาย แล้วก็พยายามที่จะลดน้ำมันลง แต่ว่ามันก็หนาวหนาวค่ะทุกคน พอหนาวแล้ว Wilaiguy ก็เพาะหยังก็บ่ค่อยได้ คือแต่กี้ ก็เลยเพาะขนาดเพาะพริกน่ะ เป็นหลายอาทิตย์แล้วค่ะ เพิ่งจะมาขึ้น แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เพาะแก้เหงาแก้หยังไปเนาะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน บอกถึงว่าทางอื่นเขาน่ะ ช่วงหน้าร้อนเขาก็ยังปลูกพงปลูกผักได้กินแน่ค่ะทุกคน แต่ว่าในแถบที่ Wilaiguy อยู่ จะแม่นว่าบ้านนอก นอกเมือง แล้วก็อยู่ในแถบชนบท กะแถมเป็นฟาร์ม เว้าถึงว่าแบบนี้นี่ Wilaiguy ชอบนะคะ Wilaiguy ชอบบรรยากาศ ชอบแบบฟาร์มแบบนี้ แต่ว่าอากาศนี่ติ สิปลูกหยังก็ยาก สิปลูกหยังก็บ่ได้กิน กว่าสิได้กินก็ปีหนึ่งก็บ่ได้กิน 2-3 ปีก็บ่ได้กิน เว้าไปแล้ว Wilaiguy ปลูกต้นมะกรูดนะคะ หลายปีแล้วค่ะทุกคน ต้นมะกรูด Wilaiguy ยังบ่ไปไสมาไสเลยค่ะ โอ้ย นั่นแหละค่ะ ก็ปลูกแก้เหงาไปคือว่าแหละ มันก็หาซื้อยากนำ ไสมะกรูด ไส ข่า ใส่กระชาย กว่าเฮาสิหาซื้อได้ในแถบที่ Wilaiguy อยู่นะคะ ถ้า Wilaiguy ไปซื้อนี่ก็นั่งรถไปก็ประมาณเกือบชั่วโมงได้ ไปถึงร้านจีน ร้านอินเดีย พวกที่ว่าเขาขายอาหารไทยแบบนี้นะคะ ขายแบบว่าพวกมะกรูด หมากหยัง อิหยังจั่งซี้ ก็ใช้เวลาไปกลับก็เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นละ กว่าสิได้ไปฮอด แล้วอาหารไทยในแถบนี้ก็บ่มีนำ เว้าถึงว่าอยากซื้ออาหารไทยบ่ เฮาก็พอเฮ็ดกินได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีแบบว่าสำเร็จรูปเนาะ ก็คือสิสะดวกสบาย นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน ในแถบที่ Wilaiguy อยู่บ่ได้สะดวกสบายคือในเมืองไทยเฮา บางที่ บางพื้นที่ บางประเทศเขาก็บ่ได้คือกันกับในแถบที่ Wilaiguy อยู่นะคะ หลายคน ถ้าสมมุติว่าคนไทยนี่ ส่วนหลายเขาก็จะไปอยู่ในแถบที่ชุมชนแน่ แม่นบ่คะ น้อยคนที่จะอยู่ในแถบชนบทคือกันกับ Wilaiguy Wilaiguy ก็จะอยู่นี่ละ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนไทยนี่บ่ค่อยมีนะคะ ในแถบที่ Wilaiguy อยู่บ่ค่อยมี ก็อยู่ประปราย บ่ค่อยมีคนไทยหลาย แล้วก็คนต่างชาติก็บ่ค่อยมี เว้าถึงว่าคนจีนคนหยังจั่งซี้ก็ประปรายที่ Wilaiguy เห็นอาจจะมีแน่ แต่ว่าก็บ่ค่อยหลายจั่งซี้นะคะ ก็จะมีโซนเป็นโซน หม่องใดที่มีโรงงานที่สามารถแบบว่าทำงานได้หลายๆ น่ะ ก็จะมีโซนที่ว่าคนต่างชาติหลาย เพราะมีอยู่เทื่อหนึ่ง Wilaiguy ผ่านไปเห็นอยู่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็เห็นคนต่างชาติ Wilaiguy ก็เลย เออเนาะ ในแถบนั้นแนมเบิ่งแล้วเขาก็มีคนผิวสีหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็คือในแถบ Wilaiguy ก็บ่ค่อยมีคนต่างชาติ เว้าง่ายๆ คนต่างชาติคือคนไทยคนหยังจั่งซี้ก็น้อย ก็บ่จักคนที่ Wilaiguy รู้จักในแถบนี้จั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ถึงว่า Wilaiguy ก็บ่ค่อยมีหมู่มีพวก แต่ว่าแต่กี้ก็มีแน่ แต่ว่ากับการที่ว่าเฮามีครอบครัวเนาะ แล้วก็บวกกับน้ำมันก็แพงขึ้น ก็บ่สะดวกที่สิไปหาหมู่เนี่ย หาหมู่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปๆ มาๆ จั่งซี้นะคะ เพราะว่า Wilaiguy ก็จะให้สามีเป็นคนไปรับไปส่ง มันก็บ่สะดวก เก็บค่าน้ำมันไว้ไปทำงานดีกว่า เพราะช่วงนี้ก็พยายามเร่งตัวเองนะคะ เพราะว่าเสียเวลามาดนแล้วในการที่บ่ได้ทำงาน Wilaiguy ก็เร่ง แล้วงานที่ Wilaiguy เฮ็ดมันก็เป็นงานที่เวลามีก็มีหลาย เวลาบ่มีก็บ่มีเลย เวลาปิดก็ปิดจั่งซี้นะคะ แล้วมันก็ Wilaiguy ก็เลยมาคิดเบิ่งแล้วว่า มาคิดทบทวนเบิ่งว่าสถานที่ทำงานที่คือ Wilaiguy แล้วก็สถานที่ทำงานที่ Wilaiguy สิสามารถไปเฮ็ดงานได้ Wilaiguy คิดว่าตรงนี้นี่เป็นงานที่มั่นคงกว่าหลายๆ ที่ที่แนมเบิ่งแล้วก็จะหยุดดุมากกว่าจั่งซี้นะคะ แต่ดีที่ว่าตรงนี้นี่ เขาเป็นจุด เขาเรียกว่า ศูนย์กลางของประเทศไอร์แลนด์เหนือเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ Wilaiguy เคยเว้าสู่กันฟังหลายๆ รอบ แล้วก็ Wilaiguy ก็พยายามจะทำความสะอาดให้ดี แล้วก็ลูกค้าก็จั่งบ่ได้ติ ปัญหาในการทำงานมันหลาย เพราะว่าเพื่อนทำงานนำกัน ทำงานกันหลายคน พอทำงานกันหลายคนแล้วเวลาเฮาบอกเฮาหยัง คือเพิ่นมาเฮ็ดงานแค่ชั่วคราว เพิ่นก็บ่ได้ใส่ใจกับการทำงานปานใด เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดผิดๆ ถูกๆ ก็คนเก่านั่นแหละค่ะ ก็บ่ได้ใส่ใจ พอไปเบิ่ง Wilaiguy โอ้ย ปานแต่สอนเด็กน้อยค่ะ บอกเด็กน้อยก็ยังสิเชื่อฟังกว่า อันนี้บอกผู้ใหญ่นำกัน แล้วก็อิหยังสิผิดพลาดซ้ำแบบหลายๆ เทื่อมากเกินไปจั่งซี้นะคะ ทุกห้องจะต้องมีปัญหาในการที่ว่า คันเจ้าบ่ลืมอันนั้น เจ้าก็ลืมอันนี้ คันเจ้า อิหยังที่มันบ่ได้ยุ่งยาก แต่กลับกลายเป็นว่ามันยุ่งยากจั่งซี้นะคะ ปานแต่ว่าสอนเด็กน้อย แต่เว้าถึงว่ามื้อวานกับมื้อนี้ Wilaiguy ก็ทำงาน มื้อนี้ Wilaiguy ทำงานผู้เดียว มื้อวานก็ยังดีที่ว่ามีหมู่คนไทยนำกันนี่แหละ ขึ้นมาซอย ปกติแล้วเพิ่นจะเฮ็ดงานล้างจาน แล้วก็ทำความสะอาดนำข้างบน แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็จะอยู่ข้างล่าง Wilaiguy ก็จะทำความสะอาดห้องจั่งซี้นะคะ ตลอด ทีแรก Wilaiguy ว่าจะไปรับงานเพิ่ม ขอล้างจานนำ แล้วทีนี้ก็เพิ่นก็เลย พอ Wilaiguy มาคิดเบิ่งแล้ว คันงาน Wilaiguy เลิกประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 แล้วกะที่ว่าหมู่เฮ็ดเสร็จก็ประมาณ 5 โมง 6 โมง Wilaiguy ก็บ่มีเวลาที่สิไปๆ มาๆ หรือว่านั่งถ่า สมมุติว่านั่งถ่ามันก็อาจจะโดนจั่งซี้นะคะ แล้วก็ Wilaiguy ก็เลยคิดว่าเสียเวลา แล้วก็งานช่วงนี้ก็จะเป็นอิหยังที่ทุกมื้อ เกือบทุกมื้อ อาทิตย์นี้ Wilaiguy ก็เฮ็ดงานไปหลายมื้ออยู่ Wilaiguy ก็เลยคิดว่า Wilaiguy ก็คือสิเฮ็ดบ่ไหว ร่างกายบ่ไหว มื้อวานนี้ไปเฮ็ดงาน แล้วกลับมาก็มาเฮ็ดงานบ้าน ทั้งซักผ้า ทั้งล้างจาน ทั้งตากผ้า ทั้งรีดผ้า บ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดค่ะทุกคน นี่แหละแต่ละคน แล้วแต่ชีวิตคู่เนาะค่ะ แล้วแต่ครอบครัว คันเพิ่นบ่เฮ็ดแล้ว คนในครอบครัวบ่เฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะ เพราะว่า Wilaiguy รกหูรกตา Wilaiguy ก็ถิ่มบ่ได้ Wilaiguy ก็ต้องเฮ็ด เมื่อคืนนี่เฮ็ดกับคงกับข้าวไปแล้วก็เมื่อยแฮงหลาย บ่ไหว สามีก็อยากคุยนำ คุยนำก็ฟังกับสามี ฟังสามีเว้าบ่รู้เรื่องค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อยแฮงหลาย แต่ว่าการที่ว่าเมื่อย Wilaiguy ก็ขอบคุณที่ว่า Wilaguy มีงานเฮ็ดนะคะ Wilaguy ภูมิใจ แต่ละเทื่อแต่ละครั้งที่ Wilaguy ไปเฮ็ดงานกลับมา Wilaguy เมื่อยอยู่ แต่ว่า Wilaguy คิดว่า เออเนาะ มันมีแรงนะ การที่ว่าเบิ่งติ มื้อนี้เฮาเฮ็ดงานไปกี่ชั่วโมงแล้ว 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือว่า 4 ชั่วโมง หรือว่า 3 ชั่วโมง มันก็เป็นเงินเป็นหยังแม่นบ่คะ แล้วก็มานั่งคิด เออ อีกบ่จักมื้อก็เงินออกแล้วจั่งซี้นะ คืออาทิตย์นี้คันสมมุติว่า Wilaguy เฮ็ดงานหลายมื้อ Wilaguy เหนื่อย เหนื่อยก็จริง เหนื่อย Wilaguy ก็พยายามจะพักผ่อนไว ไปอาบน้ำไว เฮ็ดกับคงกับข้าว เฮ็ดหยังให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็พอเรียบร้อยแล้ว Wilaguy ก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็พักผ่อนนอน บางเทื่อก็เมื่อยแฮงหลายก็บ่ได้สวดมนต์ บางเทื่อถ้าบ่เมื่อยปานใด บ่ขี้คร้าน ว่าง่ายๆ Wilaguy ก็จะสวดมนต์ ส่วนมากแล้ว Wilaguy ก็จะพยายามสวดมนต์ อิหยังประมาณนี้เนาะ เพื่อว่าอิหยังที่เฮาคิด อันนี้เป็นความเชื่ออีกแหละเนาะ แล้วแต่คนเชื่อเนาะ อันนี้ก็ Wilaguy ก็เป็นความเชื่อของเจ้าของ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaguy ก็มาเว้าสู่กันฟังในการดำรงชีวิตอยู่นี่ในแต่ละมื้อของ Wilaguy ให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะค่ะ ว่า Wilaguy เฮ็ดหยังแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนมันเป็นแบบใด บางคนที่บ่เข้าใจ บางคนที่บ่รู้ว่าเมียฝรั่งอาจจะใช้ชีวิตหรูหรา มีเงินมีทองกันหมดซุคน เขาอาจจะมีค่ะ คืออย่าง Wilaguy Wilaguy ก็เป็นการที่ว่าสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นการเริ่มต้นนะคะ Wilaguy ยังบ่ทันได้มีหยังนำเขาดอกค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ Wilaguy ก็บ่ได้ย่อท้อ ขอให้เฮาขยัน ขอให้เฮาเก็บ ค่าใช้จ่ายหลาย เฮาก็ใช้ตามที่เฮามี เฮาก็เก็บแหน่ ส่งกลับบ้านแหน่ ใช้อิหยังที่จำเป็นค่ะ อิหยังที่บ่จำเป็นเฮาก็ไว้ก่อน ไว้มื้อใดที่ว่าเฮาสามารถที่สิซื้อได้ เฮาก็จั่งค่อยซื้อก็ได้ นั่นแหละคือการดำรงชีวิต การใช้ชีวิตของ Wilaguy ในต่างแดน ก่อนอื่นที่สิจบคลิปไป Wilaguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ถ้า Wilaguy ตอบคอมเมนต์ช้า หรือว่า Wilaguy บ่ได้ตอบคอมเมนต์ไผ Wilaguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะทุกคน จั่งใด Wilaguy ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ Wilaguy ได้อ่าน แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ Wilaguy ตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย